วัดประดู่ทรงธรรมหรือวัดประดู่โรงธรรม สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ในพระราชพงศาวดารหลายฉบับได้กล่าวถึงชื่อวัดนี้ในสมัยแผ่นดินสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม ได้มีการก่อกบฏของพวกชาวญี่ปุ่นได้ยกพลเข้ามาในท้องสนามหลวงคอยกุมตัวพระเจ้าอยู่หัวณที่นั่งจอมทองสามหลังที่หมายปลงพระชนชีพ ได้มีพระสงฆ์วัดประดู่โรงธรรมแปดรูปเชิญเสด็จสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมพ้นภัยจากการปฏิวัติครั้งนั้นได้ จึงทรงโปรดให้ถวายภัตตาหารแก่พระสงฆ์วัดประดู่ทั้งเช้าและเพลตลอดมา และปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหนึ่ง สมเด็จพระธรรมราชาธิราชที่สี่หรือเจ้าฟ้าอุทุมพรสละราชสมบัติทรงผนวดเสด็จประทับจำพรรษาอยู่ณวัดประดู่ทรงธรรมนี้ซึ่งเป็นที่มาในการเรียกพระองค์ว่าขุนหลวงหาวัด ในการต่อมาทรงลาผนวดเสด็จว่าราชการต้านศึกอังวะเมื่อเสร็จศึกแล้วทรงกลับมาผนวดและประทับจำพรรษาอยู่ที่วัดนี้จนถึงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ วัดประดู่ทรงธรรมนั้นเป็นตักศิลาแห่งกรุงศรีอยุธยาในอดีตเป็นแหล่งรวบรวมพุทธศาสตร์ตำราพิชัยสงครามและรวบรวมวิชาต่างๆ ยี่สิบ แขนงเช่นตำราตีเหล็ก ตำราชุบใบมีด ตำราพระคาถาเลขยันต์ต่างๆ นอกจากนี้หลวงพ่อรอดหรือหลวงพ่อเสือเจ้าอาวาสองค์แรกท่านได้ทำแผ่นศิลาลงอักขระยันต์ฝังไว้ในสระน้ำของวัดเพื่อทำบ่อน้ำมนต์ ต่อมาสมเด็จพระพุทธจารย์โตท่านได้มาเรียนและได้ทำแผ่นศิลาลงอักขระยันต์ไปทำบ่อน้ำมนต์ไว้ที่วัดอินทรวิหาร วัดประดู่ยังเป็นสถานที่สอนการปฏิบัติพระกรรมฐานแบบประมวลเริ่มจากการปฏิบัติสมถกรรมฐานจนถึงวิปัสสนากรรมฐานที่สืบต่อกันมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลจนถึงปัจจุบัน และได้มีเกจิอาจารย์รุ่นเก่าที่ได้มาเรียนพระกรรมฐานและพระเวทมนต์อักขระเลขยันต์ต่างๆของวัดประดู่นี้มีหลายรูปด้วยกันเช่น หลวงพ่อกีวัดหูช้าง หลวงพ่อเทียมวัดกษัตราธิราชหลวงพ่อปลื้มวัดสวนหงส์หลวงพ่อยงยุทธวัดเขาไม้แดงหลวงพ่อบุญนาควัดประดู่ทรงธรรม และหลวงพ่อสละเถระปัญโยผู้สร้างศาลาปฏิบัติกรรมฐานที่ได้ใช้ปฏิบัติกันอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ วิหาร วิหารอยู่ทางด้านทิศตะวันออกของอุโบสถเป็นวิหารที่สร้างในสมัยอยุธยาตอนปลายหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ภายในมีภาพเขียนมีประตูทางเข้าทั้งทางทิศตะวันออกและทิศตะวันตกทั้งสองด้านมีประตูทางเข้าด้านละสองบาน บนบานประตูมีร่องรอยของการเขียนภาพลงบนบานประตูแต่ปัจจุบันลบเลือนหมดแล้ว สันนิษฐานว่าวิหารเดิมน่าจะสร้างในสมัยอยุธยาเนื่องด้วยฐานชุกชีที่มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่นั้นเป็นแบบอยุธยาโดยชัดเจน นอกจากนี้ฐานของวิหารด้านนอกมีลวดบัวและใต้ลวดยังมีแข้งสิงห์สลับลายเหมือนกันกับอุโบสถ สมัยในรัชกาลที่สี่มีการปฏิสังขรณ์เครื่องบนและต่อเป็นพาไลยื่นออกมา ภาพเขียนภายในวิหารน่าจะเป็นภาพที่เขียนมาตั้งแต่สมัยอยุธยาและได้มาปฏิสังขรณ์ใหม่ในรัชกาลที่สี่ที่เข้าใจเช่นนี้เนื่องด้วยภาพขบวนต่างๆมีบางอย่างคล้ายคลึงกับภาพจิตรกรรมที่วัดยม รายละเอียดของขบวนแห่ที่ว่าคล้ายของวัดยมนั้นเช่นฉัตรรูปร่างของฉัตรบางคันมีลายตรงระบายคล้ายรวงผึ้งซึ่งเหมือนกันรูปหมวกหนังของทหารบางกองก็คล้ายหมวกในขบวนทัพที่วัดยมซึ่งน่าจะเชื่อได้ว่าของเดิมนั้นคงจะมีอยู่ มาในรัชกาลที่ห้าเพียงแต่มาปฏิสังขรณ์แล้วดัดแปลงไปบ้าง น่าเสียดายว่าปัจจุบันอุโบสถวัดยมของเก่าถูกรื้อเสียแล้ว ส่วนภาพจิตรกรรมได้รับการคัดลอกไว้และสมุดเล่มที่คัดลอกภาพเก็บรักษาอยู่ที่หอสมุดแห่งชาติ ที่ผนังด้านหน้าพระประธานมีแผ่นจารึกบอกศักราชที่ได้ปฏิสังขรณ์วัดนี้ว่าสร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้า โดยกรมพระพิทักษ์เทเวศและพระพุทธสอน พระประธานภายในวิหารเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัยลงรักปิดทองสามองค์ประดิษฐานอยู่บนฐานชุกชีเดียวกัน จิตรกรรมฝาผนังวัดประดู่ทรงธรรม ภาพจิตรกรรมฝาผนังภายในวิหารวัดประดู่ทรงธรรมเป็นภาพเขียนด้วยสีฝุ่น ผนังด้านทิศตะวันออกเขียนภาพพุทธประวัติตอนถวายพระเพลิงพระบรมศพพระพุทธเจ้าโดยมีภาพพระเมรุมาศอยู่ท่ามกลางเหล่าเทวดานั่งราชรถม้าขนาบทั้งสองข้าง ตอนล่างเขียนภาพการเดินทางของพระมหากัสสปะและภาพการละเล่นต่างๆในงานพิธีถวายพระเพลิง ผนังด้านทิศตะวันตกเขียนเป็นภาพไตรภูมิส่วนผนังด้านทิศเหนือด้านบนเขียนภาพเทพชุมนุมด้านล่างระหว่างช่องหน้าต่างเขียนภาพชาดกตั้งแต่เรื่องเตมีชาดกจนถึงเรื่องพระวิทูชาดก สำหรับผนังด้านทิศใต้นั้นเขียนภาพคล้ายกับผนังด้านทิศเหนือแต่ช่องว่างระหว่างหน้าต่างเขียนเรื่องพระเวสสันดรชาดก จิตรกรรมเขียนขึ้นในช่วงสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ดังปรากฏที่จารึกบนฝาผนังวิหารด้านหน้าว่าวิหารนี้ถูกสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้า